Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy สองศูนย์สองห้า ทะลุฟ้าผ่าจักรวาล นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ สามสิบหก เทวโองการ สถานที่ฐานทัพดาวแดง ริมทะเลสาบชานกรุงเอเลโปลิส สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ณ ห้องทำงานท่านแม่ทัพใหญ่ บนอาคารกองบัญชาการ ฟารากัสเพิ่งเดินทางมาถึง ท่านแม่ทัพมาทำงานสาย เพราะมัวแต่ไปหลีสาวราหูอยู่ที่ศูนย์พยาบาลตั้งแต่เช้ายันเที่ยง วันนี้เขาซื้อของกินของใช้ชั้นเลิศ กับเครื่องประดับเลอค่าราคาแพงมากมายหลายอย่าง ไปปรนเปรอเอาใจสาวงามต่างโลก หวังจะหลอกล่อให้หล่อนใจอ่อน หันมารับไมตรียอมเป็นแม่ของลูกเขาให้จงได้ แต่แม่นางในดวงใจเขาไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปเลยแม้แต่น้อย ยังคงยืนกรานปฏิเสธน้ำจิตน้ำใจที่เขามีให้อย่างไม่มีเยื่อใยและไม่ไว้ไมตรี ฟารากัสต้องกลับออกมาด้วยความผิดหวัง เพลิงโทสะเผาใจเขาจนไม่เกรียม เขาสู้อุตส่าห์ใช้วิธีประนีประนอมไม่ใช้อำนาจบังคับ ยอมลดตัวอ่อนข้อให้ทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายกลับตอบแทนเขาด้วยความยโสโอหัง ทั้งเย่อหยิ่งทั้งอวดดี ไม่เคยเห็นหัวแม่ทัพใหญ่ ที่เพียบพร้อมด้วยอำนาจราชศักดิ์อย่างเขาอยู่ในสายตา เมื่อใช้ไม้นวมไม่ได้ผล เจ้าไซบอร์กแขนเหล็กก็ตัดสินใจใช้ไม้แข็งจัดการกับปัญหาตามสันดานคนพาล พอหย่อนก้นลงนั่งที่โต๊ะทำงาน ฟารากัสก็เรียกตัวโกริอุสลูกน้องคนสนิทมาพบ ว่าไง งานที่สั่งให้ทำ คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ฟารากัสไล่เบี้ยลูกน้อง ข้าสอบปากคำเฉลยทุกคนแล้ว ไม่มีใครชื่อกกี้เลยขอรับ โกริอุสตอบตามความเป็นจริง เป็นไปไม่ได้ นางบอกชัดเจนว่า คู่มั่นนางอยู่บนยาน เจ้าบีมลงมาหมดทุกคนหรือเปล่า แน่ใจนะว่าบนยานไม่มีใครแล้ว ฟารากัสคาดคั้น แน่ใจขอรับ ข้าสแกนทุกซอกทุกมุมแล้ว โกริอุสมั่นใจ ฟารากัสไม่รับฟัง วากลูกน้องเสียงเอตโร มันจะหายไปไหนได้ไง เจ้ามันสะเพร่าทำงานไม่ได้เรื่อง สแกนไม่เจอก็พาลูกน้องบีมขึ้นไปหาให้ทั่วยานสิวะ ฮึม ถ้าจับไอ้กกี้มาไม่ได้ ข้าจะเอาเรื่องกับเจ้า โกริอุสหน้าจ๋อย อย่าเพิ่งโมโหท่านแม่ทัพ ที่ข้าหามันไม่เจอ อาจเป็นเพราะว่าคนที่ท่านต้องการตัว อาจเป็นหนึ่งในไอ้สองคนที่เราจับตัวไว้ก็ได้ เขาจับแพะชนแกะ หาทางปัสสาวะให้พ้นตัว ฟารากัสฉุกคิด แล้วยิ้มออกมาได้ เออใช่ มันมาด้วยกันนี่หว่า ข้าลืมนึกไป ตอนนี้พวกมันอยู่ที่ไหน โกริอุสเป่าปากโล่งอก ถูกขังอยู่ที่หลุมแมงนรกใต้ค่ายเราขอรับ แต่ไม่รู้โดนแดกไปหรือยัง เขาตอบเสียงดังฟังชัด ฟารากัสสะดุ้งเฮือก ฉิบหายแล้ว รีบพาพวกลงไปช่วยมันขึ้นมาเร็วๆ ท่านแม่ทัพโหวกเวกโวยวายลั่นห้อง ลุกลี้ลุกลนยังกระเจ๊กตื่นไฟ สถานที่ห้วงอวกาศ ห่างจากโลกราว ห้าล้านกิโลเมตร ณ ห้องบังคับการบนยานพระที่นั่ง Astronomy พอพ้นเขตแรงโน้มถ่วงโลก มาเธอร์ เอ ไอ ของยานพระที่นั่ง ก็จับภาพฝูงอุกกาบาตนรกที่กำลังพุ่งทะยานสวนทางมาได้ โครินัสสั่งประจำสถานีรบ ให้มาเธอเตรียมแผนตั้งรับอย่างรัดกุม แต่ศัตรูกลับไม่โจมตี พวกมันบินผ่านไปอย่างสงบ ราวกับไม่มียาน Astronomy อยู่ตรงนั้น ทุกคนมองหน้ากันงงๆ และเริ่มวิตกกังวล เมื่อเห็นพวกมันกำลังมุ่งตรงไปที่โลกซึ่งเห็นอยู่ลิบๆ ชาวโลกทั้งสามเหมือนถูกไฟลนก้น ต่างนึกห่วงผู้คนบนโลกจนนั่งไม่ติด แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะสิ่งที่ควรทำก็ได้ทำไปหมดแล้ว หลังจากผ่านดาวอังคารไปไม่นาน มาเธอร์ก็ฉายภาพระยะไกลของแถบเข็มขัดดาวเคราะห์น้อย ที่ลอยคว้างอยู่ตรงหน้าขึ้นมาให้ดู มันคือฝูงอุกกาบาตจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ลอยระเกะระกะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส พวกมันทำหน้าที่เป็นปราการขวางกั้นกลางเวหา แยกดาวเคราะห์หินชั้นใน กับดาวเคราะห์ก๊าซชั้นนอกออกจากกัน ภาพที่เห็นตอนแรกดูเหมือนพวกมันจะลอยเป็นแผงติดกันเป็นพืช จนสองสาวชาวโลกพากันตื่นเต้น ต่างมโนว่ามาเธอร์คงต้องขับยานหลบไปมาเหมือนในหนังสตาร์วอร์ แต่พอเข้าไปใกล้ทั้งสองก็ต้องเบ้หน้าใส่กัน เมื่อพบว่าอุกกาบาตเหล่านั้นแต่ละก้อนอยู่ไกลกันมาก พวกมันแค่มีวงโคจรร่วมกัน ถึงรวมตัวเกาะกลุ่มเป็นแนวกำแพงหลวมๆอยู่บริเวณนี้ มาเธอร์บินฝ่าเข้าไปในแถบดาวเคราะห์น้อยที่กล่าว ผ่านดาวไอดา ดาวเคราะห์น้อยรูปทรงเหมือนมะละกอ ขนาดของมันแค่ ห้าสิบแปดคูณยี่สิบสาม กิโลเมตร แต่ดันมีดวงจันทร์กับเขาด้วยหนึ่งดวงนับว่าอัศจรรย์มาก ความพิสดารของมันทำให้หนุ่มสาวชาวโลกต้องตะลึงมอง และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หมวดหงหันไปเห็นแคซิโอเปียยืนร้องไห้ก็ตกใจ รีบถลาเข้าไปกุมมือถาม น้ำเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม แคซิโอเปียบีบมือเจแน่น ใช้หลังมืออีกข้างเช็ดน้ำตา ก้อนอุกกาบาตที่ลอยระเกะระกะเหล่านี้แหละ คือเศษซากดาวแอสเตอร์นัสบ้านเกิดของฉัน ทรงตอบเสียงสะอื้น เมื่อได้รู้ว่าเศษก้อนหินตะปุ่มตะปำเหล่านี้ เคยเป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามสมบูรณ์แบบที่สุดดวงหนึ่งมาก่อน พระสหายทั้งสามก็พากันเศร้าสลดใจ หมวดหงพยายามปลอบ อย่าเสียใจไปเลยน้ำ เจยังอยู่ทั้งคน ถ้าน้ำไม่มีที่อยู่ ไปอยู่กับเจที่เกาะก็ได้ ราชินีสาวยิ้มทั้งน้ำตา ก็ดีเหมือนกันเนอะ แต่เจ๊จะเลี้ยงไหวเหรอ น้ำกินจุน่าจะบอกให้ แล้วทหารของน้ำอีกเป็นขโยง แต่ละคนท้องยุ่งพุงกระสอบทั้งนั้นเลย ส่งแกล้งแย่ หมวดหงพายักหน้าอย่างมั่นใจ ไหวอยู่แล้วสบายมาก เพราะเจ๊จะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ แคซิโอเปียทำหน้างงๆ อะไรของเจ๊ บุฟเฟ่คืออะไร หมวดหงยิ้มกวนๆ บุฟเฟ่คือต่างคนต่างหากินกันเอาเองไง อีอี เจอมุกเจ๊ฝืดเข้าไป น้องน้ำถึงกับเงิบแดกอ้าปากค้าง เบนจามินกับเอมิลี่หัวเราะกาก ข้าราชบริพารที่กำลังซึมเศร้า แอบอมยิ้มไปตามๆกัน เมื่อพ้นแนวเข็มขัดแอสเตอรอยด์ออกมา ทุกคนก็เห็นดาวพฤหัสลอยตระหง่านอยู่ตรงหน้า ยิ่งเข้าไปใกล้ แถบสีสดสวยที่คาดขวางบนดวงดาวก็ยิ่งแจ่มชัด ดาวพฤหัสบดี คือดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ ใหญ่โตกว่าโลก หนึ่งพันสี่ร้อย เท่า แต่หมุนรอบตัวเองเร็วมาก รอบละสิบชั่วโมงเท่านั้น แรงเหวี่ยงต่อรอบอันมหาศาล ส่งผลให้แถบเส้นศูนย์สูตรยืดป่องออก รูปทรงโดยรวมของดาวจึงออกแนวกลมแป้นคล้ายผลลูกจันทร์ เบนจามินชี้ให้เอมิลี่กับหมวดหงดูวงแหวนดาวพฤหัส และบรรยายประกอบภาพว่าวงแหวนที่เห็นจางๆ เป็นเศษก้อนหินไม่ใช่ก้อนน้ำแข็ง จึงไม่สะท้อนแสงให้เห็นเด่นชัดเหมือนวงแหวนดาวเสาร์ ราชินีแอสโตรเห็นไอ้ฆาตกรโหดในอดีตเติบใหญ่อยู่ตรงหน้า ก็ทรงคับแค้นพระทัยขบพระทนกรอดกรอด เจ้ายักษ์ตนนี้แหละ ที่ขย้ำดาวชั้นแสลบเป็นจุน ทรงบ่นกับเพื่อนๆอย่างขมขื่น สามพระสหายชาวโลกนึกภาพตาม แล้วอดเศร้าใจกับวิบากกรรมของชาวแอสโตรไม่ได้ แต่ก็ทำได้แค่ยิ้มปลอบใจองค์ราชินี เบนจามินส่ายหน้านึกสมเพชตัวเอง ผมก็หลงคิดว่ามันเป็นแค่ดาวเคราะห์ก๊าซธรรมดาธรรมดาดวงหนึ่งที่ไหนได้ มันเคยเป็นทั้งดาวฤกษ์ซูเปอร์โนวา ดาวนิวตรอน หรือแม้กระทั่งหลุมดำ โอ้ my god มันช่างเหลือเชื่อ เกินจินตนาการชาวโลกอย่างผมจริงๆ แคซิโอเปียยักไหล่ พลางโคลงพระเศียรช้าๆ มันก็แค่วัฏจักรการเกิดดับ กับกฎของแรงโน้มถ่วง ไม่ได้ซับซ้อนพิสดารตรงไหนเลย ที่พวกคุณไม่เข้าใจ เพราะอาจมองข้ามความเป็นจริงพื้นฐานเหล่านี้ไป ถ้าเป็นวัฏจักร มันก็ต้องกลับมาเป็นดาวฤกษ์อีกสิครับ เบนจามินยังไม่ปักใจเชื่อ แคซิโอเปียพยักหน้า ใช่ค่ะ ถ้ามันเขมือบวัตถุรอบๆ จนตัวโตกว่านี้สักร้อยเท่าเมื่อไหร่ ระบบสุริยะจะมีดวงอาทิตย์สองดวงเช่นในอดีตทันที หนุ่มสาวชาวโลกลืมตาโพลง แทบไม่เชื่อหูตัวเอง ต่างนึกภาวนาอยากให้วันนั้นมาถึง เพราะผลกระทบที่ตามมาต้องเป็นภัยต่อโลกแน่ๆ ราชินีผู้เลอโฉมกับเหล่าพระสหาย สนทนากันต่ออีกไม่กี่คำ มาเธอร์ก็ส่งเสียงแจ้งกัปตันของมันดังไปทั่วห้อง กัปตันมีสัญญาณสื่อสารแปลกๆ ที่ประหลาดสุดๆส่งมาหาเราเจ้าค่ะ ประหลาดยังไง โครินัสข้องใจ มันเป็นระบบที่สาบสูญไปก่อนยุคประวัติศาสตร์ เรียกว่าโทรจิตเจ้าค่ะ มาเธอร์ชี้แจง ส่งมาจากไหน โครินัสชักสงสัย สัญญาณมาจากดาวยูเรนัสเจ้าค่ะ มาเธอร์ตอบเสียงกังวาน ยูเรนัสคือสวงสวรรค์ในตำนานของชาวแอสโตร เมื่อได้ยินคำตอบ ชาวแอสโตรทุกคนในที่นั้นต่างหันขวับมามองกัปตันเป็นตาเดียว ตอบรับ แล้วส่งภาพขึ้นมาเลย โครินัสร้อนรน สัญญาณอ่อนมาก ต้องใกล้กว่านี้เจ้าค่ะ ถึงจะเชื่อมต่อได้ มาเธอแจ้งข้อจำกัดที่ปฏิบัติตามคำสั่งไม่ได้ และเสนอทางออก ผู้การโครินัสหันไปมององค์ราชินี เมื่อทรงพยักพระพักตร์อนุญาต เขาก็สั่งมาเธอให้เบนเข็มเปลี่ยนเส้นทางไปดาวยูเรนัส มาเธอเพิ่มอัตราเร่งเป็นสองเท่าของความเร็วแสง แล้วตรงไปที่จุดหมายตามคำบัญชา แค่ไม่กี่อึดใจ ภาพดาวยูเรนัสสีเขียวซีดๆจากกล้องหน้าก็เริ่มใหญ่โตขึ้นเป็นลำดับ เชื่อมต่อได้แล้วเจ้าค่ะ มาเธอร์แจ้งความคืบหน้าขณะลดความเร็วลง หยุดตรงนี้ แล้วส่งภาพมาดู โครินัสสั่ง เอ ไอ ของยาน มาเธอร์หยุดยานตามคำสั่ง แล้วส่งภาพสื่อสารของชายชราหนวดเครารุงรังคนหนึ่ง ขึ้นมายืนจังก้าเบื้องหน้าทุกคน ท่านผู้เฒ่ามองมาที่แคสซิโอเปีย แล้วร้องประกาศเสียงดังกึกก้องฟังเป็นปริศนา ตะวันส่องล่า รักษาจงดี อย่าให้ภูตผี ครอบครองจักรา ไม่มีใครเข้าใจว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร พอแคสซิโอเปียอ้าปากจะซักถาม การเชื่อมต่อก็ขาดสะบั้นลง พวกชาวโลกแค่งงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ชาวแอสโตรทุกคนตกใจแทบช็อก องค์ราชินีกับเหล่าข้าราชบริพารขนหัวลุกกันทั่วหน้า เพราะรูปพรรณสันฐานรวมทั้งการแต่งกายของชายชราคนดังกล่าว เหมือนกับรูปปั้นเทพเจ้าของพวกเขา ที่ตั้งอยู่ในเทวสถานทุกกระเบียดนิ้วไม่มีผิดเพี้ยน สถานที่ใต้ตึกเรือนจำ หลังค่ายทหารของฟารากัส กอกี้โวลินอฟ ฟื้นขึ้นในโพรงถ้ำอับชื้นอันมืดมิดปราศจากแสงสว่าง เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนและรอดมาได้ยังไง จำได้แค่เขาถูกสัตว์เลื้อยคลานต่างดาวเขมือบ จากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย กอกี้ไม่รู้ว่าสัตว์ต่างดาวที่กลืนเขาลงท้องแล้วมุดดินลงมาคายทิ้งไว้ที่นี่ คือดรอยหนอนทะเลทราย ซึ่งมีหน้าที่จัดการเป้าหมายบนผิวดาวตามบัญชาท่านแม่ทัพใหญ่ กอกี้พบว่าเขายังอยู่ในชุดอวกาศชุดเดิม แต่หมวกอวกาศไม่รู้หายไปไหน ดาวอังคารไม่มีอากาศ แล้วเขาหายใจได้ยังไง ทำไมปอดไม่ระเบิด ทำไมเลือดไม่เดือดปุดๆ ทำไมตาไม่ทะลักออกมานอกเบ้า ทำไม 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 และอีกหลายทำไม คำถามผุดขึ้นในหัวเขาราวกับดอกเห็ด นายคางบุ๋มนิ่งคิด แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก เขาลุกขึ้นยืนพยายามมองหาคำตอบ ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะนอกจากความมืด จึงล้วงไฟฉายเล็กๆในกระเป๋าออกมาเปิดสวิตช์ฉายไฟดูรอบๆตัว สิ่งแรกที่เขาเห็นจากแสงไฟฉาย คือเงาดำๆร่างหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาที่เขาอย่างรวดเร็ว กอกี้ตกใจ รีบคว้าก้อนหินแถวนั้นมาเป็นอาวุธ แต่พอเห็นใกล้ๆเขาก็ตกใจเป็นสองเท่า ร้องอุทานออกมาสุดเสียง ผู้การ พอเข้าถึงตัวร่างนั้น ก็รีบยกมือปิดปากเขาไว้ พลางกระซิบข้างหูเบาๆ แต่น้ำเสียงซีเรียสโคตรๆ หุบปาก อย่าส่งเสียง ตอนแรกกอกี้ไม่เข้าใจ แต่เมื่อเห็นแมลงต่างดาว นับหมื่นนับแสนตัววิ่งกรูออกมาจากส่วนลึกของโพรงถ้ำ เขาก็สะดุ้งโหยงเข้าใจความหวังดีของกัปตันทันทีทันใด ตัวมันโตเท่านิ้วโป้ง ยาวร่วมคืบ สีน้ำตาลปนแดง มีลายสีดำเป็นปล้องๆทั่วทั้งตัว ลักษณะคล้ายตะขาบ มีหนวดมีขายั้วเยี้ย ปากกว้างเขี้ยวงงหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวที่สุด ยูริ โดนพวกมันเล่นงานหลายรอบ จนรู้ว่าแมงใต้ดินพวกนี้ไม่มีตาไม่มีจมูกแต่มีประสาทหูที่ไวมาก เขาจึงพยายามล็อกร่างลูกน้องไว้ไม่ให้ขยับ หรือส่งเสียงใดๆให้พวกแมงจับทิศทางได้ อารามตกใจ กอกี้สะบัดเหวี่ยงกัปตันซักกระเด็น ก่อนหันไปขว้างพวกแมงด้วยก้อนหินในมือเต็มเหนียว แล้ววิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต พวกแมงต่างดาวยกโขยงตามเสียงฝีเท้าไปเป็นแถวยาวเหยียด ผ่านเท้ายูริที่ยืนนิ่งเป็นรูปปั้นไปอย่างไม่ใยดี ประดุจดังเขาเป็นศิลาก้อนหนึ่ง ยูริเห็นท่าไม่ดี รีบล้วงหินก้อนเล็กๆที่ใส่กระเป๋าเตรียมไว้หลายก้อน ออกมาขว้างล่อพวกแมงไปทางอื่นช่วยลูกน้อง ถ้ากอกี้หยุดวิ่งก็คงได้ผล เพราะยูริใช้วิธีนี้ ถึงเอาชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ได้ แต่กอกี้ไม่รู้และกำลังตื่นตระหนก ยิ่งเห็นพวกแมงนรกวิ่งตามมาเป็นพรวน เขาก็ยิ่งเร่งฝีเท้าชี้เป้าตัวเองชัดขึ้นเป็นทวีคูณ เกินเสียงขว้างหินหรือเสียงใดๆจะมากลบเกลื่อนได้ แมงต่างดาวบินไม่ได้ แต่ไต่เร็วมาก สุดท้ายกอกี้ก็ไปไม่รอด ถูกพวกมันไต่ขึ้นไปรุมกัดกิน จนเขาล้มกลิ้งลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด เมื่อเห็นพวกมันมุดเข้าเส้นเลือด แล้ววิ่งพล่านใต้ผิวหนังเขาไปทั่วตัว กอกี้ก็ตกใจแทบช็อก ร้องเรียกให้กัปตันช่วยเสียงหลง ถึงรู้ผลลัพธ์อยู่แก่ใจ ยูริก็ไม่อาจทนนิ่งเฉย ปล่อยลูกน้องให้ตายไปต่อหน้าต่อตาได้ เมื่อเห็นกอกี้ถูกกองทัพแมลงนับหมื่นตัวเข้าไปรุมสกรัม จนได้ยินแต่เสียงร้องมองไม่เห็นตัว เขาก็ตัดสินใจใช้ชีวิตตัวเองเข้าแลกทันที กัปตันใจเพชรวิ่งเข้าไปช่วยกระทืบพวกแมง พลางร้องบอกลูกน้อง มันไม่เห็นเรา มันใช้หูแทนตา คุณอยู่นิ่งๆอย่าส่งเสียง ผมจะวิ่งล่อมันไปเอง ไม่รู้กกี้ได้ยินหรือเปล่า เพราะเขาแน่นิ่งไปเหลือแต่ลมหายใจรวยริน ยูริออกวิ่งไปไม่กี่ก้าว ก็ถูกแมงที่ขึ้นมาไต่เต็มตัว เจาะผิวหนังเข้าไปกัดเส้นเอ็นขาขวาเขาเกือบขาด ยูริร้องลั่น ฝืนวิ่งขโยกขยเยกไปได้ไม่นาน ก็สะดุดขาตัวเองล้มฟาดลงทั้งยืน พวกแมงที่ยกขโยงตามมาไม่รอช้า รีบกรูเข้าไปรับประทานมื้อเที่ยงอันโอชะร่วมกันอย่างครื้นเครง ยูริใจแทบขาดด้วยความเจ็บปวด เขาทั้งร้องทั้งดิ้นรนกระเสือกกระสน พยายามต่อสู้ปกป้องตัวเองสุดความสามารถ แต่ไม่อาจต้านทานความดุร้ายกระหายเลือดของพวกแมงกินเนื้อที่อดอยากปากแห้งมานานได้ ฝูงแมงผู้หิวโหยช่วยกันรุมขย่ำยูริอย่างบ้าคลั่ง พวกมันเจาะผิวหนังเข้าไปสูบเลือดสูบเนื้อ และไต่เลื้อยตามเส้นเลือดมาออกปากออกจมูกออกหู สร้างความทุกข์ทรมานให้ผู้ตกเป็นเหยื่ออย่างแสนสาหัส ยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็น เมื่อแสงไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้น ถูกเลือดท่วมท้นจนดับลง เสียงร้องโหยหวนของกัปตันยูริ ที่ดังก้องกังวานไปทั่วถ้ำก็เงียบหายไปในความมืด ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ